วันนี้เราเดินทางมาที่ เดอะ เมทโทร พระราม 9 เพื่อดูทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นพิเศษ และใหญ่กว่าทาวน์โฮมทุกห้องในโครงการที่มีการประกาศขายในปัจจุบัน เดอะ เมโทร พระราม 9 เป็นโครงการทาวน์โฮมคุณภาพจาก Property Perfect ทางเข้าโครงการเป็นทางเดียวกันกับโครงการ Perfect Masterpiece พระราม 9 และมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ทาวน์โฮมห้องนี้เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เนื้อที่ 42.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร ปัจจุบันประยุกต์ใช้เป็นสำนักงาน เป็นห้องที่อยู่ทางด้านในสุดของซอย 4 ดังนั้นจึงให้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าห้องอื่น รวมทั้งยังมีพื้นที่ว่างสำหรับใช้ในการทำเป็นสวนส่วนตัวได้อีกด้วย ทางด้านหน้าของอาคารต่อเติมเป็นที่จอดรถมีความแข็งแรงไม่ทรุดจอดรถได้ถึง 2 คัน ชั้นล่างปัจจุบันใช้เป็นสำนักงานภายในกว้างขวางรองรับการทำงานเป็นสำนักงานขนาดเล็กได้เป็นอย่างดี ห้องน้ำชั้นล่างใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการพื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ทางด้านหลังเป็นบริเวณจัดเตรียมอาหารมีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมอ่างซิงค์สแตนเลสขนาดกำลังเหมาะ อีกด้านเป็นทางเดินไปสู่พื้นที่ด้านข้างที่ต่อเติมและใช้เป็นสำนักงานเพิ่มเติมจากบริเวณด้านหน้า พื้นปูด้วยกระเบื้องอย่างดีเช่นเดียวกัน โครงสร้างแข็งแรงไม่ทรุดร้าว เมื่อเดินขึ้นไปบนชั้น 2 จะพบกับห้องน้ำที่ใช้สุขภัณฑ์อย่างดีเช่นเดียวกันกับห้องน้ำชั้นล่าง พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่เช่นเดียวกัน และมีการกั้นกระจก กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งออกจากกัน Master Bedroom บนชั้น 2 เป็นห้องขนาดใหญ่ ปัจจุบันประยุกต์ใช้เป็นห้องสำหรับผู้บริหาร ด้านหน้ากั้นด้วยกระจกใสบานใหญ่ พร้อมเหล็กดัดและผ้าม่านอย่างดี ห้องนอนอีกห้องปัจจุบันประยุกต์ใช้เป็นห้องประชุม ทางด้านหลังมีหน้าต่างเพื่อรับแสงสว่างจากภายนอก มีมุ้งลวดเหล็กดัดพร้อมผ้าม่านอย่างดีเช่นเดียวกัน บนชั้น 3 มีห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้อง ปัจจุบันประยุกต์ใช้เป็นห้องเก็บสินค้า ทางด้านหลังมีหน้าต่างพร้อมมุ้งลวด ทางด้านหน้ากั้นด้วยกระจกใสเพื่อรับแสงสว่างจากภายนอก หากท่านกำลังมองหาทาวน์โฮมสำหรับพักอาศัย หรือทำเป็นสำนักงานที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านเดี่ยว ในงบประมาณที่น้อยกว่าเกือบครึ่ง มีพื้นที่ทำสวนในบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถ ต้องทาวน์โฮมเดอะเมโทรพระราม 9 ห้องพิเศษ ห้องนี้เท่านั้น